สวัสดีครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกันช่วงเช้าๆเช่นเคย วันนี้นำมาให้รับชม2เล่มแต่เป็นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับไม่ใช่หลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งมีดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยหายากมาก ในบรรดามีดหมอสัก100-200เล่มเนี่ยจะเจอมีดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสัก1-2เล่มเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าท่านสร้างมีดออกมาน้อยแล้วก็ คือวัตถุมงคลหลวงปู่ศุขเนี่ยไม่ค่อยมีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเห็นมีดหมอหลวงปู่ศุขสักเล่มหนึ่งเนี่ยต้องเป็นนักสะสมที่สะสมไว้จริงๆนะครับหรือเป็น ตระกูลที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ศุขจริงๆนะครับถึงจะมีมีดหมอของท่านได้หายากมากครับมีดหมอหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นำมาให้ชมกัน2เล่มแต่ขออนุญาตเริ่มจากเล่มใหญ่ก่อนละกันนะครับ นานๆจะเจอสักทีนะครับตอนนี้มีอยู่แค่2เล่มนะครับสำหรับตัวของ อิทธิพรมีดหมอนะครับ เล่มนี้นะครับเป็นมีดไซส์ที่จะอยู่ขนาดประมาณควานช้างแล้ว ความยาวด้ามรวมฝักเขาอยู่ที่20 นิ้วนะครับวัดตั้งแต่ปลายเขาจนถึงปลายด้ามของมีดนะครับรวมฝัก20 นิ้วเฉพาะใบมีดเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ11 นิ้วนะครับ สวยงามมากเป็นด้ามเขากว้างนะครับที่ เป็นเขาแบบใหญ่ๆเลย หายากมากเลยครับ อายุก็ไม่ต่ำกว่า120 ปีอยู่แล้วเพราะว่ามีดหมอหลวงปู่ศุขเนี่ย <coughs> มีความเก่าแก่ มากกว่าหลวงพ่อเดิมเสียอีกนะครับ เล่มนี้ก็อักขระยันต์นะครับที่ตอกไว้เนี่ยชัดเจนมาก เก่าแก่สุดๆเลยนะครับ สวยงามมากเป็นมีดขนาดควานช้างนะครับ ซึ่งมีแค่เล่มเดียวแล้วก็คิดว่าคงจะไม่มี ใหญ่ๆแบบนี้อีกแล้วนะครับหมายถึงที่ผมจะหาได้นะเพราะว่า ส่วนใหญ่มีดที่มีอยู่ตอนนี้จะเป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพทั้งหมดเลยนะครับ <coughs> อาจจะมีของหลวงพ่อลุ่งแซมๆมาด้วย แล้วก็หลวงปู่ศุขเนี่ย หายากมากนะครับไม่ค่อยเจอเลย เพราะฉะนั้นใครที่ <coughs> กำลังมองหามีดหลวงปู่ศุขอยู่ไม่ว่าจะเป็น ควานช้างเล่มนี้หรือมีดไซส์ขนาดพกพาเล่มที่จะให้ดูต่อไปเนี่ย ต้องรีบเก็บนะครับเพราะว่า เป็นวัตถุมงคลที่นานๆจะเจอสักทีนึงนะครับ เล่มที่เป็นรัดหวายเนี่ยออกไปแล้วนะครับ นั่นก็สวยเหมือนกันนะครับเก่ามากด้วย ก็เลยจะทำให้เหลือแค่2เล่มณตอนนี้ที่มีนะครับ พุทธคุณก็ ดีเหมือนกันหมดเลย เหมือนหลวงพ่อเดิมทุกประการเลยนะครับ สมัยก่อนเขาจะเรียกว่ามีดปราบจระเข้ประมาณนี้นะครับ พกพาไปทางน้ำว่ายน้ำข้ามคลองสมัยก่อน จระเข้เยอะก็จะใช้มีดแบบนี้ เล็กกว่านี้ก็มีนะครับใช้ในการนำทางใช้ในการ กวักลงไป ในแม่น้ำนะครับเวลาข้ามแม่น้ำลำคลองไปก็ใช้มีดเนี่ย นำทางไปก่อนก็จะพ้นจากพยันอันตรายต่างๆนั่นเองนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อในเชิงปฏิบัติด้วยเพราะว่า มีคนที่ทำจริงๆนะครับอยู่แล้วนะสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนคนไทยสมัยก่อนก็ชีวิตติดน้ำติด บ้านติดน้ำอยู่แล้วนะครับการเดินทางอะไรแต่ก่อนก็ ใช้เรือกันเสียส่วนมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ เป็น คนสมัยก่อนก็จะใช้แบบป้องกันสัตว์ร้ายนะครับ จระเข้ต่างๆนะภูตผีวิญญาณร้ายผีพายประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ แต่ถ้าความเชื่อนั้นไม่มีคนแบบใช้และเห็นผลจริงๆก็คงจะ ไม่ทำให้วัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยโด่งดังได้ขนาดนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่กำลังมองหาสะสมมีดสวยๆหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอยู่ ก็ลองพินิจพิจารณามีดสองเล่มนี้นะครับเพราะว่า เขาเก่ามากแล้วก็เป็นมีดที่สวยงามมากเล่มนี้เนี่ย สภาพการเก็บรักษาที่สมบูรณ์มากนะครับ เก่าสวยดีทั้งด้ามและฝักเลย แต่ด้วยความที่เป็นมีดขนาดใหญ่ก็เลย จะทำให้การถ่ายรีวิวให้รับชมเนี่ยจะยากหน่อย ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ฝักมีดเขาก็สวยเหมือนกัน ฝักก็เป็นฝักไม้และไม้เก่ามากรัดหวายไว้ เก่าๆเดิมๆนะครับ ต่อมานะครับ เล่มนี้ก็จะเล็กขึ้นมา เล่มนี้ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 9 นิ้วครึ่งเฉพาะใบเขาประมาณ 5 นิ้วครึ่ง เล่มนี้จะเป็นมีดที่อยู่ในทรงพระขัน แล้วก็เล่มนี้ส่งไปรัด หวายมาใหม่ ที่ แถวพยุหคีรีนะครับเพราะว่าของเดิมเขามันหวายมันชำรุดไปแล้ว ถ้าเราไม่เอาไปรัดใหม่นะครับฝักเนี่ยแตกเสียหายแน่นอนเพราะฉะนั้น ก็เลยต้อง ไปรัดหวายใหม่นะครับเพื่อเป็นการถนอมฝักไม้ไว้ให้คงอยู่ คือรัดแบบนี้ก็อยู่ได้เป็นอีก100 ปีนะครับ ไม่มีผลต่อพุทธคุณเลยนะครับ พุทธคุณยังคงดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ เล่มนี้หลายคนอาจจะมองใหม่แต่จริงๆนะไม่ใหม่นะครับ เก่ามาก แต่ด้วยความที่ไปรัดหวายใหม่ไงครับ ก็เลยอาจจะทำให้ดู มันดูใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย การที่เราจะดูมีดเราจะดูแค่หวายไม่ได้นะครับ เราต้องดู องค์ประกอบส่วนอื่นด้วยทั้งด้ามฝัก ใบมีดข้างมีดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ศุขที่อยู่ในทรงพระขัน คือทรงจะ เป็น มุมเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ <coughs> จะคล้ายๆสามเหลี่ยม จะคล้ายๆปลายหอก เขาก็เลยจะเรียกว่าทรงพระขัน เล่มนี้ก็สวยงามนะครับ อักขระยันต์สลักชัดเจนเลย ที่สำคัญก็เป็นขนาดพกพาด้วย พกพา สะดวกมากนะครับ สวยงามมากเลย หายากมากด้วย ด้ามเขาเนี่ยเป็น ด้ามไม้นะครับ รัดหวายทบหนึ่ง แล้วก็ มีหนังปลากระเบนนะครับ หุ้มไว้ที่ ด้ามจับด้วย ที่คนจะเห็นเป็นเม็ดขาวๆเนี่ยครับ อันนี้เป็นหนังปลากระเบนนะ แล้วก็สีดำๆนี่ไม่ใช่สีที่เคลือบนะครับ แต่เป็น หนังปลากระเบนที่มัดเคลือบไว้นะครับ ตรงปลายด้ามตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นศิลปะที่สวยงามแล้วก็ดูแปลกใหม่ดีนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน ก็เพิ่งจะ เจอเล่มนี้แหละนะครับ ได้มาจาก แถวแถวบ้านหนองหม้อนะครับ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์นะ เล่มนี้นะ บ้านหลังนี้ก็วัตถุมงคลสวยๆเยอะมากนะครับ แล้วก็ขอแบ่งเขามาได้ก็คือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเล่มนี้นะครับ ก็นำเอามาแชร์เอามาให้ ทุกท่านที่มีใจรักและใจศรัทธาได้รับชมกันนะครับ บารมีหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ข้างแน่นหนาสวยงามมากเลย มีดไม่สั่นไม่ขอนไม่โยกนะครับ ใครชื่นชอบสนใจมีดหลวงปู่ศุข ลองพินิจพิจารณา2เล่มนี้ดูนะครับ ตอนนี้ อิทธิพรมีดหมอเหลือแค่2เล่มนี้แล้วจริงๆสำหรับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ยังไงท่านใดชอบสนใจ ติดต่อสอบถามมาพูดมาคุยกันได้นะครับ เป็นมีดสวยแท้ทันยุคเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็ดูเองนะครับ คุณดูถึงก็คือถึง ดูไม่ถึง ก็คือไม่ถึงนะครับ <laughs> จะพูดยังไงดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่สายตาของเรา มันอยู่ที่ความรู้ของเรานะครับ ว่าเรา มีมากมายน้อย น้อยหรือเยอะแค่ไหน ตัวผมเนี่ย มีหน้าที่แค่จัดหามานะครับ แล้วก็มา ถ่ายลงนะครับ เพื่อแบบว่าตามหาเจ้าของคนต่อไปก็แค่นั้นเอง ผมไม่รับประกันแล้วก็ไม่กล้ารับประกันด้วยว่ามันแท้ไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนดูเองนะครับนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าเรายังไม่มั่นใจเราก็ยังไม่ต้องเช่าก็ได้ดูไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ แต่ถ้ามั่นใจแล้วรู้สึกว่า ชอบและใช่ก็ลองติดต่อสอบถามมานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิม วันนี้ถ่ายตอนแดดกำลังจ้าเลยก็ อาจจะมีเงาสะท้อนบ้างก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ